วันนี้มาดูความคืบหน้านะครับ ช่วงเย็นนะครับ เมื่อเช้าก็ถ่ายไปแล้วนะครับ ช่วงเย็นนะครับ วันนี้ก็เลิกงานมาดูนะครับ ก็ถือว่าเสร็จไปสองแผงนะครับท่านผู้ชม สวยงามทีเดียวนะครับ ไปดูชิ้นงานกันใกล้ๆนะครับ เนื้องานกันใกล้ๆ นี่นะครับสวยเลยทีเดียวนะครับ ด้านหลังเสร็จแล้วนะครับ เหลือตรงนี้นะครับประตูเข้าหลังบ้านนะครับ ยังไม่เสร็จดีนะครับ ตรงตัวส่วนที่สกัดก็โบกปูนทับไปแล้วนะครับ ตอนที่ฉาบก็โบกปูนไปแล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นหน้าต่างข้างในไม่ได้ทำอะไรนะครับ วันนี้ทำแต่ข้างนอกนะครับ ครับวันนี้ผมก็แวะมาถ่ายรีวิวนะครับ ให้ดูความคืบหน้านะครับ ว่าเมื่อเช้านะครับ ช่างได้ทำการฉาบเริ่มฉาบครับ ช่วงเย็นคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ปรากฏว่าก็เสร็จไปสองแผ่นนะครับสองแผงนะครับ ตรงนี้นะครับเสร็จเรียบร้อยดีนะครับ พรุ่งนี้น่าจะทำตรงนู้นนะครับ แล้วก็ข้างในนะครับ โอเคครับ วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ วันนี้มาแบบคลิปสั้นๆนะครับ สวัสดีครับ